สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ นี่ไม่ใช่การแขวน แต่เป็นการเก็บหลักฐานว่าท่านวีระได้กล่าวไว้เช่นนี้ ในขณะที่คนเล่านิทานยืนยันว่ามันเป็นแค่นิทานศาลจะรับฟังได้ยังไง คนเป็นผู้ใหญ่อย่างวีระหลงสมบุญกลับใช้ตัวเองการันตีว่ามันคือเรื่องจริง และมีการส่งหลักฐานนิทานไอซอถึงผู้ใหญ่แล้ว และเรื่องนี้ผู้ใหญ่กำลังดำเนินการห้ามเร่งอย่างเด็ดขาด มอบให้ผู้ใหญ่แล้วเร่งไม่ได้ชัยพลเลยโดนสั่งฟ้อง แบบนี้น่าจะมอบให้กำนันเลยดีไหมคะ ถ้าคุณอ้างว่ามันพัวพันคดีขนยาเสพติดระดับชาติที่ต้องสืบต่อ อีฉันเข้าใจค่ะว่าต้องใช้เวลา แต่คลิปนั่นตามที่ไอซอโทรมาเล่ากับลาเต้ มันไม่ได้ขนยานะ มันขนศพน้องชมพู่กัน แล้วไอซอก็ยืนยันมั่นเหมาะว่าเห็นหน้าคนชัดเจน และผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นมันทำหอกทำดาบอะไรอยู่คะ เห็นจะจะว่าคนขนศพไม่ใช่ชัยพล ยังอมสากปล่อยให้ชัยพลถูกสั่งฟ้อง ต้องรอให้ถึงฎีกาก่อนใช่ไหม ผู้ใหญ่ถึงจะคายสากพูดได้ ขอชื่อผู้ใหญ่หน่อย อยากไปถกสิ้น ด่ามาก สติสตัง ตรรกะของคนจบนิติหายไปไหนหมดคะ ความดันทุรังสูงจริงๆ ลืมบทความที่ตัวเองเขียนว่ามีคนขี่มอไซค์มาอุ้มชมพู่ไป คนเห็นกันทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่กล้าพูดไปแล้วหรือคะ คุณวีระ หลงจริงๆ ซึ่งผู้โพสต์รายดังกล่าวนะครับ ได้แคปรูปภาพเป็นคอมเมนต์นะครับ จากคุณวีระหลงสมบุญ โดยมีข้อความดังนี้ เรื่องคลิป ผมเชื่อว่ามีจริง ส่วนมาดามมอบให้ผู้ใหญ่แล้ว คนใดบ้าง คุณเดาเอง การทำงานของผู้ใหญ่พวกเราไปเร่ง ท่านไม่ได้ครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มอร์นิ่งค่ะ มวลมหาสมาชิก เช้าถึง ก็มีเรื่องฮาทันที คำถามที่ฉันทิ้งไว้กับชัยพลเมื่อคืนว่าภาระการพิสูจน์ นิทานไอซอ ที่มุนีโยนกรองไปให้ ชัยพลตอบนั้น ได้รับคำตอบแล้ว มุนีนำคลิปไปเปิดให้ชัยพลฟังจริง แต่ส่วนใหญ่ เป็นคลิปเสียงคนสนทนากัน มีชายคนหนึ่ง กับมาดามลาเต้คุยกัน และสุดท้ายมีคลิปที่มีภาพจริงๆ แต่เป็นภาพชายคนหนึ่งในความมืดสลัว พอมองออกว่าใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าจนมองไม่ออกว่าเป็นใคร ชายคนดังกล่าวสนทนากับมาดามลาเต้ตามเคย สุดท้ายมุนีบอกกับชัยพลว่ามีคลิปที่ชายคนดังกล่าวถ่ายการขนย้ายศพน้องชมพู่ขึ้นเขาไว้ได้แต่แต่ มุนีไม่ได้ให้ดูฮา สงสารชัยพล เขาบอกว่าเขาดูคลิปที่มุนีเปิดให้เพราะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเขาบ้าง ท้ายสุดชัยพลพรำพึงว่า ถ้าพวกเขามีคลิปที่ว่าจริงๆป่านนี้คงเอามาให้ผมนานแล้ว ชัยพล ไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตานะ ถึงไม่มีคลิปไอซอ ชัยพลยังมีทนายตั้ม ทนายรัชพล ทนายอาคม และทีมงานรวมทั้งมวลมหาสมาชิกกลุ่มนี้ที่พร้อมจะช่วยให้ชัยพลได้รับความยุติธรรมสู้โว้ย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ด่วน ชัยพลส่งขันหมากสู่ขอ แต่งทนายรัชพลเข้าร่วมดรีมทีมทำคดีน้องชมพู่ ร่วมกับทนายตั้มและทนายพิกุลเชียงวงเล็บอาคมคงสวัสดิ์ รับรองชุดนี้ทนายดีมีค่าสูงถึงหลักล้านฮ่าฮ่าเสร็จพิธีแต่งขอเชิญรับฟังทนายรัชพลไลฟ์แถลงรายละเอียด ในคดีฟังสายตรงจากทนายล้านแล้วจ้า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสุดยอดเลยค่ะป้า เชื่อมั่นในทีมทนายตั้ม ทนายอาคม ทนายรัชพล เป็นไปตามที่คิดไว้ค่ะ ทนายมืออาชีพสุดๆเลยค่ะ ดีใจกับป้าแตนลุงพลที่ได้ทนายเก่งมาช่วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าน่ารักที่สุดป้ายาน ขอบคุณที่มาส่งข่าวให้ เอฟ ซี ได้ทราบข่าวกันค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าอยากให้ถึงวันที่สืบพยานไวๆ เอาใจช่วยทีมทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า นี่เป็นแค่ผู้ติดตามข่าว อ่านแล้วรู้สึกกลัวเลยนะ ขนาดไม่ได้ทำอะไรผิด หรือเกี่ยวข้องกับคดีนะ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณข่าวสารจากป้าบุหลันค่ะ เป็น เอฟ ซี ทนายตั้มนะ แต่อยากรู้คดีดังกกอก ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณท่านทนายทั้งสามท่านด้วยนะคะ และขอบคุณทีมงานทนายเพื่อประชาชนและป้าบุหลันด้วยค่ะที่มีความยุติธรรมให้กับครอบครัวนี้ ถัดมานะครับบอกว่าจัดไปเลยค่ะ ลุงพล เพราะ เล่นกันหนักเหลือเกิน มีทนายรัชพลและทนายอาคมร่วมช่วยทนายตั้มจะได้ ถึงลูกถึงคนกันสักที เห็นด้วยอย่างแรงเพราะ เหตุการณ์วันนี้เหมือนจะมัดมือชกกันเลยทีเดียว ถัดมานะครับบอกว่า คุณมีทีมเถยของคุณพวกเรามีทีมทนายสามล้านของพวกเราเถยสู้ไหม เออ ลืมเถยไม่ใช่ทนายมาสู้กะสามล้านไม่ได้กาก ถัดมานะครับบอกว่า อมยิ้มตรงหลักล้าน แต่เห็นชื่อทนายแต่ละคนแต่ละท่านแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ความคืบหน้านะครับ ในวันที่ลุงพลป้าแต๋นไปที่อัยการจังหวัดมุกดาหาร ลุงพลป้าแต๋นรอดนอนคุกศาลให้ประกันตัวหลักทรัพย์รวมเกือบ เจ็ดแสน บาท ศาลจังหวัดมุกดาหารให้ประกันตัวชั่วคราวลุงพลและป้าแต๋นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่หลังพิจารณาคดีนานถึงสองชั่วโมงโดยใช้กรมธรรม์ประกันตัวผู้ต้องหาร่วมเกือบ เจ็ดแสน บาทอัยการจังหวัดมุกดาหารสั่งฟ้องและส่งตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารโดยลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่งถูกแจ้งสามข้อหา หนึ่ง พรากผู้เยาว์ สอง ทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยปละละเลยให้เด็ก จนถึงแก่ความตาย สาม ดัดแปลงสภาพศพ ขณะที่ป้าแต๋นเป็นจำเลยที่สอง ถูกแจ้งข้อหาเดียวร่วมดัดแปลงสภาพศพ ส่วนจะมีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงไปถึงตัวลุงพลอัยการจังหวัดมุกดาหารไม่สามารถบอกได้ บอกเพียงว่ามีหลักฐานพร้อมสืบ ขณะที่หลักฐานที่เชื่อมโยงป้าแต๋นก่อนแจ้งข้อหา ร่วมดัดแปลงสภาพศพ มาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ศาลจังหวัดมุกดาหารได้ใช้เวลาพิจารณานานถึงสองชั่วโมงต่อมาพิจารณาแล้ว ให้ประกันตัวทั้งคู่ โดยลุงพลใช้หลักทรัพย์วงเงิน ห้าแสน บาทขณะที่ป้าแต๋นใช้หลักทรัพย์วงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หลังประกันตัวเสร็จเดินทางออกจากศาลเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทนายรัชพลศิริสาครทนายความเปิดเผยว่าการประกันตัวของลุงพลป้าแต๋น ครั้งนี้ไม่มีเงื่อนไขการประกันตัวเหมือนรอบที่ผ่านมาที่ลุงพลต้องรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกอก ทุกสิบสองวันเจ็ดผลัด รวมแปดสิบสี่วันซึ่งศาลนัดพิจารณาคดี น้องชมพู่นัดแรก เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลุงพลและป้าแต๋นยังคงมีกำลังใจ ต่อสู้คดีเพียงแต่เหนื่อยล้า กับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยรีบกลับไปพักผ่อนที่บ้านพักหลังได้รับการประกันตัว